อัปเดตข่าวดีต่อใบขับขี่ออนไลน์ไม่ต้องไปขนส่งเริ่มมีนาหกเก้า หลายๆคนนะครับรออยู่มาอัปเดตกันหน่อยนะครับล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้มีการประกาศในพระราชกิจจานุเบกษานะครับว่าผู้ที่มีอายุไม่เกินห้าสิบห้าปีและใบอนุญาตขับขี่หมดอายุไม่เกินหนึ่งปีนะครับจะสามารถต่อใบอนุญาตขับขี่แบบออนไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปสำนักงานขนส่งนะครับทั้งนี้มีผลหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับจากวันประกาศนะครับแสดงว่าจะเริ่มใช้งานประมาณช่วงต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับใครที่ใบขับขี่จะหมดอายุในช่วงปีหน้าเตรียมตัวไว้เลยนะครับจะสามารถต่อแบบออนไลน์ได้นะครับและเงื่อนไขต่างๆนะครับจะต้องรอทางสำนักงานขนส่งประกาศมาอีกทีนะครับหลายคนสงสัยเหมือนกันว่าแล้วเราจะถ่ายรูปยังไงนะครับแล้วเราจะต้องยื่นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับอันนี้จะต้องรอทางเจ้าหน้าที่ขนส่งนะครับแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงนะครับแต่ครูตั๋งแนะนำนะเบื้องต้นเนี่ยให้เราเตรียมนะครับโหลดแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี เอาไว้ในโทรศัพท์ก่อนนะครับและแอปอื่นๆที่เกี่ยวกับขนส่งทางบกนะครับอย่างเช่น คิว อาร์ License นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับหลายๆคนที่ทำงานไม่ค่อยมีเวลาว่างเดินทางไปสำนักงานขนส่งหรือนะครับคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็อาจจะต่อแบบนี้ได้เช่นกันนะครับโดยที่เราไม่ต้องกลับมาประเทศไทยหรือจำเป็นต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศหลายปีใบขับขี่หมดอายุก็จะสามารถต่อได้เลยขออย่างเดียวนะครับก็คืออายุไม่เกินห้าสิบห้าปีและใบอนุญาตขับขี่ขาดไม่เกินหนึ่งปีนั่นเองนะครับที่เหลือจากเงื่อนไขต่อจากนี้ก็จะต้องเดินทางไปสำนักงานขนส่งเหมือนเดิมนั่นเองนะครับดังนั้นอัปเดตกันก่อนเดี๋ยวรอทางขนส่งแจ้งมาอีกทีว่าจะใช้แอปแบบไหนจะใช้รูปแบบไหนนะครับเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ใบขับขี่แบบดิจิตอลแน่นอนนะครับแต่เตรียมตัวว่าจะใช้แอปไหนแค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ